มารีวิว Art Toy นะคะ ที่เมื่อวานไปร้าน Pop Mart Store มาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ก็พอดีไปแวะ รับบัตรคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็ พอดีจะเดินกลับแล้วแหละ แล้วก็ แวะเห็นร้าน Pop Mart พอดี ก็เลยเดินเข้าไปดูนะคะ เจอพลังดึงดูดจาก Pop Mart Store นะคะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ก็เลยแวะเข้าไปดูสักหน่อยว่า มีอะไรบ้างนะคะ ก็เลยต้องลองจุ่มมาสักชิ้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ อันนี้เนี่ยแกะมาก็เป็นนี่ตัวนี้ ลาบูบูสีชมพูเลมอนนะคะ อันนี้จุ่มมาตรงปกนี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น The Monster Labubu เวอร์ชัน Fruit นะคะ ก็คือ เกี่ยวกับผลไม้ค่ะ ข้างกล่องก็จะมีนี่ มีผลไม้หลายตัวเลย ทั้งหมด 12 ชุดนะคะ แต่ว่าเราจุ่มมาแค่ ลองจุ่มมาแค่ตัวเดียว ซึ่ง เปิดมาเราได้เป็นน้องเลมอน ลาบูบูเลมอนนะคะ ตรงปกกับกล่องเลย ค่ะ ภายในกล่องก็จะมีเนี่ยค่ะ การ์ด นี่นะคะ ก็ accessory เขาก็จะมีแกะออกมาจากถุงก็จะมีฐานตัวนี้มานะคะ พอดีเขามีเป็นรูมาให้เป็นไอ้นี่พอดีเลยเสียบไม่ให้มันหลุด ไม่ให้น้องเขาหลุดนะ แล้วก็จะมีเป็ดน้อย เป็ดน้อย เป็ดน้อย ก็วางโชว์อย่างเงี้ย เนี่ย ก็มีแผ่นเลมอน แผ่นเลมอน ก็ใส่ไว้ในแก้วน้ำของน้องนะคะ นี่ค่ะ Art Toy ตัวแรกของดิฉันนะคะ <laughs> เราก็ต้องซื้อตู้โชว์มาสำหรับน้องด้วยนะคะ แต่คราวนี้ คอยดูต่อไปว่าจะมีตัวต่อไปไหม ไม่อยากเล่นหรอก เสียตังค์เยอะ <laughs> บ๊ายบาย